ใกล้ๆกับบ่อน้ำมีกำแพงหินเก่าๆ เมื่อฉันกลับจากงานของฉันในตอนเย็นวันรุ่งขึ้น ฉันสังเกตเห็นเจ้าชายน้อยของฉันแต่ไกล เขานั่งห้อยเท้าอยู่บนกำแพงนั้น และฉันได้ยินเขากล่าวว่า เธอจำไม่ได้หรือ เขากล่าว ไม่ใช่ที่ตรงนี้ทีเดียวนักหรอก อีกเสียงหนึ่งตอบเขาอย่างแน่นอน เพราะเขายืนยันว่า ใช่แน่ ส่วนนี้แหละ เพียงแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้เท่านั้น ฉันเดินตรงไปยังกำแพง ฉันมองไม่เห็นหรือแม้แต่ได้ยินเสียงใครเลย อย่างไรก็ตาม เจ้าชายน้อยตอบอีกว่า แน่นอน เธอจะเห็นว่ารอยเท้าของฉันเริ่มที่ตรงไหนบนพื้นทราย เธอก็เพียงแต่รอฉันหน่อย ฉันจะไปยังที่นั่นในคืนนี้ ฉันอยู่ห่างจากกำแพงประมาณยี่สิบเมตรได้ และฉันก็ยังมองไม่เห็นอะไรเลยอยู่เช่นเดิม เจ้าชายน้อยก็ยังคงกล่าวสืบไป หลังจากเงียบไปสักครู่ เธอมีพิษดีใช่ไหม เธอแน่ใจว่ามันจะไม่ทำให้ฉันเจ็บปวดนานๆนะ ฉันหยุดยืนนิ่งงันใจเสียวสถาน ฉันยังไม่เข้าใจ ตอนนี้ไปเสียก่อน เขากล่าว ฉันจะฉันอยากจะลงแล้ว ดังนั้นฉันจึงลดสายตาลงมองที่เชิงกำแพง และฉันก็รีบก้าวกระโดด เจ้างูสีเหลืองซึ่งสามารถฆ่าคุณให้ตายได้ภายในสามสิบวินาที ขดชูคออยู่ตรงนั้นใต้เจ้าชายน้อย ฉันรีบวิ่งเข้าไปพลางควานหาปืนพกในกระเป๋า เมื่อฉันทำเสียงดังเช่นนั้น เจ้างูก็ค่อยๆลดตัวลงหายไปในทรายเหมือนสายน้ำพุที่แตกหายไปอย่างช้าๆ เจ้ามันหลบหนีไปตามซอกหิน โดยก่อให้เกิดเสียงกระทบเพียงเบาๆ ฉันมาถึงกำแพงพอดีรับร่างเจ้าชายน้อยซึ่งซีดเหมือนหิมะ เรื่องอะไรกันนี่ เธอพูดคุยกับงูหรือ ตอนนี้ ฉันแก้ผ้าพันคอสีทองของเขา แล้วชโลมน้ำตามใบหน้าและให้เขาดื่มน้ำ ตอนนี้ฉันไม่กล้าถามอะไรเขาอีก เขามองดูฉันอย่างเคร่งขรึม และกอดคอฉันแน่น ฉันได้ยินเสียงหัวใจของเขา เขาบอกฉันว่า ฉันดีใจที่เธอพบว่าเครื่องเย็นของเธอขาดอะไร เธอจะได้กลับบ้านของเธอได้ เธอเธอรู้ได้อย่างไร ฉันกำลังจะบอกเขาอยู่ทีเดียวว่า ฉันได้ทำงานของฉันสำเร็จทั้งๆที่หมดหวังแล้ว ฉันก็เองก็เช่นเดียวกัน วันนี้ฉันจะกลับบ้านฉัน และแล้วอย่างเศร้าสร้อยเขากล่าวว่า มันออกจะไกลมากทีเดียว ออกจะยากมาก ฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างพิเศษเกิดขึ้น ฉันกอดเขาแน่นไว้ในวงแขนเหมือนเด็กเล็กๆ และถึงกระนั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนว่าเขาลื่น เขาไหลลื่นลงไปในเหว ซึ่งฉันไม่สามารถหยุดยื้อเขาไว้ได้เลย สายตาของเขาเคร่งขรึมและมองไกลออกไป ฉันมีแกะของเธอ และฉันมีกรงใส่แกะ ฉันมีปลอกปากด้วย แล้วเขาก็หัวเราะอย่างเศร้าๆ ฉันรออยู่เป็นเวลานาน ฉันรู้สึกว่าตัวเขาค่อยอุ่นขึ้นทีละน้อย เจ้าเด็กน้อยเอ๋ย เธอกลัวหรือ เขากลัวแน่ละ แต่เขาก็ยิ้มอย่างอ่อนหวาน ฉันคงจะกลัวมากกว่านี้ในคืนนี้ ฉันรู้สึกเย็นเยือกขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก และฉันรู้ดีว่าฉันไม่อาจทนความคิดที่ว่าจะไม่ได้ยินเสียงหัวเราะของเขาอีก เพราะมันเป็นเสมือนธารน้ำในทะเลทรายสำหรับฉัน เด็กน้อยเอ๋ย ฉันอยากได้ยินเธอหัวเราะอีก แต่เขากล่าวกับฉันว่า คืนนี้ก็จะครบปีหนึ่ง ดวงดาวของฉันจะโคจรมาอยู่ตรงตำแหน่งที่ฉันตกลงมาเมื่อปีที่แล้ว เด็กน้อยเอ๋ย เรื่องงูกับเรื่องนัดพบและเรื่องดวงดาวทั้งหมดนี้เป็นเพียงฝันร้ายไม่ใช่หรือ แต่เขาไม่ได้ตอบคำถามของฉัน เขากล่าวกับฉันว่า สิ่งที่สำคัญนั้น ตามองไม่เห็นหรอก แน่นอน เช่นเดียวกับดอกไม้ ถ้าเธอรักดอกไม้ซึ่งอยู่บนดาวดวงหนึ่ง เธอจะรู้สึกเป็นสุขที่จะมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนดวงดาวทุกดวงดูประหนึ่งว่ามีดอกไม้ประดับทั้งสิ้น แน่นอน เช่นเดียวกับน้ำ น้ำซึ่งเธอให้ฉันดื่มนั้นก็เหมือนกับดนตรี ทั้งนี้เพราะต้องชักรอก ต้องใช้เชือก เธอจำได้ไหม มันแสนจะชื่นใจ แน่นอน ในตอนกลางคืน เธอจะมองดูดาว บ้านฉันเล็กเกินกว่าที่จะชี้ให้เธอเห็นได้ว่ามันอยู่ที่ใด ก็ดีอยู่หรอกที่มันเป็นเช่นนั้น เพราะว่าสำหรับเธอ ดวงดาวของฉันก็จะเป็นดวงดาวดวงหนึ่ง ในบรรดาดาวทั้งหลาย ดังนั้นเธอจะชอบดูดาวทุกดวง มันจะเป็นเพื่อนของเธอ และฉันจะให้ของขวัญแก่เธอ เขาหัวเราะอีก อ่า เด็กน้อย ฉันชอบเสียงหัวเราะนี้ นั่นแหละ คือของขวัญของฉันล่ะ เช่นเดียวกับน้ำ เธอหมายความว่าอย่างไร คนเรามีดวงดาวที่ไม่เหมือนกัน สำหรับคนที่เป็นนักเดินทาง ดวงดาวก็จะเป็นผู้นำทาง สำหรับผู้อื่นมันเป็นเพียงแสงสว่างจุดเล็กๆเท่านั้น สำหรับบรรดานักปราชญ์ ดวงดาวนั้นก่อให้เกิดปัญหา สำหรับนักธุรกิจและฉัน มันก็เป็นเสมือนทองคำ แต่ทว่าดวงดาวทุกดวงนิ่งเงียบ ส่วนเธอ เธอจะมีดวงดาวซึ่งยังไม่เคยมีเหมือน ไม่มีใครมีเหมือน เธอหมายความว่าอย่างไร ขณะนั้นที่เธอมองดูท้องฟ้าในตอนกลางคืน เพราะเหตุที่ฉันอาศัยอยู่ในดวงดาวหนึ่งในบรรดาดาวทั้งหลาย เนื่องจากฉันกำลังหัวเราะอยู่บนดาวดวงใดดวงหนึ่ง ฉะนั้นจึงดูประหนึ่งว่าดาวทุกดวงกำลังหัวเราะด้วย เธอก็จะมีดวงดาวที่หัวเราะได้ แล้วเขาก็หัวเราะอีก และเมื่อเธอหายเศร้าแล้ว คนเรามักจะปลอบตนเองได้เสมอ เธอจะยินดีที่ได้มารู้จักฉัน เธอจะเป็นเพื่อนของฉันตลอดไป เธอจะอยากหัวเราะกับฉัน และบางที เธอจะเปิดหน้าต่างอย่างนี้เพื่อความสุขนั้น และเพื่อนๆของเธอจะประหลาดใจที่เห็นเธอหัวเราะพลางมองดูท้องฟ้า เธอก็จะบอกพวกเขาได้จริงๆว่า จริงๆนะ ดวงดาวเหล่านี้ทำให้ฉันหัวเราะเสมอแหละ และพวกเขาก็จะคิดว่าเธอเป็นบ้า ฉันเล่นตลกกับเธออย่างร้ายทีเดียวนะ แล้วเขาก็หัวเราะอีก ก็เหมือนกับว่าแทนที่จะมอบดวงดาวให้เธอ ฉันได้ให้ลูกกระพรวนที่หัวเราะได้แก่เธอ แล้วเขาก็หัวเราะอีก ต่อมาเขากลับเคร่งขรึม คืนนี้ เธอรู้ไหม อย่ามานะ ฉันไม่อยาก ฉันจะไม่จากเธอไป ฉันคงมีท่าทางเจ็บปวด ฉันคงมีท่าทางจะตาย มันเป็นอย่างนั้นแหละ อย่ามาดูเลย อย่ามาให้ลำบากเลย ฉันจะไม่ยอมจากเธอไป แต่เขามีท่าทางเป็นกังวล ที่ฉันบอกเธอนี่ ทั้งนี้ก็เพราะงู เธอต้องไม่ให้มันกัดเธอนะ งูพวกนี้ใจร้ายนัก ฉันอาจจะกัดเอาเพราะก็สนุกก็ได้ มันอาจจะกัดเอาเพราะสนุกก็ได้ ฉันจะไม่จากเธอไป เขามีท่าทางมั่นอกมั่นใจอะไรสักอย่าง จริงสิ มันไม่มีพิษที่จะกัดอีกเป็นครั้งที่สอง คืนนั้นฉันไม่เห็นตอนเขาออกเดินทาง เขาหายตัวไปโดยปราศจากซุ้มเสียง เมื่อฉันตามเขาไปทัน เขากำลังเดินดุ่มๆอย่างรวดเร็ว เขาทักฉันเพียงแต่ว่า อ้า เธอเองหรือ แล้วเขาก็จับมือฉัน ท่าทางกังวลใจ ฉันคิดผิด เธอจะเป็นทุกข์ เพราะฉันคงมีท่าทางเหมือนจะตาย ซึ่งอันที่จริงไม่ใช่ความจริง ฉันนิ่งเงียบ เธอเข้าใจไหม มันไกลเกินไป เธอไม่สามารถแบกร่างที่หนักนี้ไปด้วยได้ มันหนักเกินไป ฉันคงนิ่งเฉย มันก็เหมือนกับเปลือกคราบเก่าๆที่เราทิ้ง ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าเลย สำหรับการทิ้งคราบเก่าๆนี่ ฉันยังคงนิ่งเงียบ เขารู้สึกท้อใจแต่ก็ยังคงพยายาม เธอรู้ไหมว่าฉันจะดีว่าจะดีทีเดียว ฉันเองก็จะมองดูดวงดาว ดาวทุกดวงจะเป็นเช่นบ่อน้ำที่มีลอกเก่าขึ้นสนิม ดาวทุกดวงจะดูประหนึ่งเชื้อเชิญให้ฉันดื่ม ฉันนิ่งเงียบ คงจะสนุกทีเดียว เธอก็จะมีลูกกระพรวนห้าร้อยล้านลูก ฉันก็จะมีธารน้ำถึงห้าร้อยล้านเช่นกัน ถึงตอนนี้เขาเองก็นิ่งเงียบ เพราะว่าเขากำลังร้องไห้ ตรงนี้แหละ ให้ฉันเดินไปคนเดียวเถิด แล้วเขาก็นั่งลงเพราะเขากลัว เขากล่าวว่า เธอรู้ไหม ดอกไม้ของฉัน ฉันรับผิดชอบเขา และเขาช่างอ่อนแอเสียนี่กระได เขาช่างไร้เดียงสา เขามีหนามเล็กๆเพียงสี่ ที่ด้วยกันไว้ป้องกันตัวจากภัยทั้งหลาย ฉันเองก็นั่งลงเพราะไม่สามารถจะยืนต่อไปได้ เขากล่าวว่า นั่นไง แค่นี้เอง เขาลังเลอยู่บ้าง แล้วเขาก็กลับยืนขึ้นมาใหม่ ก้าวไปข้างหน้า ส่วนฉันไม่สามารถกระดิกกระเดี้ยได้ มีแสงแวบสะท้อนสีเหลืองๆใกล้ข้อเท้าของเขา เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่ร้องเลย แล้วค่อยล้มลงเหมือนต้นไม้ล้ม โดยไม่ได้ก่อเสียงแม้แต่เล็กน้อย เพราะเป็นพื้นทราย